ผมตอนนี้ฮะเราก็กำลังเดินทางออกจากที่พักแล้วนะครับ สถานที่แรกที่เราไปนะครับวันนี้คือวัดน้ำฮูเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดน้ำฮูครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่วัดน้ำฮูแล้วนะครับผมนะฮะจะอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะฮะ ทางด้านหลังครับจะเป็นอุโบสถนะครับผม นะฮะซึ่งเป็น วัดที่เก่าแก่ของ อำเภอปายนะฮะ สามารถเข้าไป สักการะบูชาได้นะฮะ ผมไม่กล้าเข้าไปนะพี่ เพราะกลัวผึ้งอยู่ ทำรังอยู่ข้างบนเห็นไหม เมื่อกี้ ยืนถ่ายรูปดีๆตกใส่หัวเฉยเลยนึกว่าจะต่อยฮะ โอเค เราขอดูแค่นี้ยืนดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับด้านหลังของผมนะฮะก็จะเป็น พระบรมรูปนะฮะของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็พระพี่นางสุพรรณกัลยาครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันได้เลยครับผม เราก็อยู่ที่น้ำตกหมอแปงแล้วนะฮะก็ใช้ระยะเวลาจากทางเข้ามาถึงตรงนี้นะครับประมาณ 25 นาทีนะฮะก็ ต้องจอดรถข้างบนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะครับเราเดินลงมา ประมาณ 500 เมตรได้นะครับก็พบกับน้ำตกแล้วนะฮะ ซึ่งช่วงหน้านี้จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่หน้าฝนนะเนาะ น้ำไม่ค่อยมีครับฝรั่งปีน
อยู่แล้วอะ เราอย่าไปยอม เราคนไทยคนพื้นที่
เรา อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ขออยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ
ตามเป้แดงไปนั่นแหละ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่กิดกิด
เฮ้ยกิด ดูมันขึ้นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็ดเป็ดไอ้หนูค่อยๆเว้ย
เฮ้ย
อ้อ
กูกลัวจริงๆ
เฮ้ยแล้วแม่งไม่ลื่นเหรอวะซาด
เฮ้ย
ไม่ลื่นเว้ย
เฮ้ยไผ่เอามั้งงี้
กูไม่ยอมเว้ย เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
ดูฝรั่งกับเด็กเดียว
<laughs>
ขึ้นอย่างนี้เลยว่ะ
เฮ้ย ไอ้หนู เทพไปแล้ว
งง
งง ครับผมหลังจากที่เราสัมผัสกับ น้ำตกหมอแปงได้สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะ เดินทางไป หาอะไรกินกันนะครับ คือน้ำตก ผมวาดภาพเหมือนแบบน้ำตกเขาชะเมาอ่ะ พอมาถึงแล้วมันจะมีแบบ ส้มตำไก่ย่างอ่ะ มาถึงแล้วมีอะไร หนึ่งเลยเด็กแม่งเดินขึ้น หน้าผาแบบ ชิวๆอ่ะ สองเจอฝรั่งล้มอีก <laughs> <laughs> กูนี่ขึ้นเลยคลัช ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางไปหาอะไรกินก่อน แต่ไม่รู้นะว่าจะกินร้านไหนเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแล้วกันมาถึงร้านแล้วนะฮะส้มตำหน้าอำเภอปิดครับ เป็นอะไรที่แบบเสียดายมากเลย เดี๋ยวเราหาร้านใหม่กันแป๊บนึงในที่สุดเราก็หาร้านเจอครับผม อยู่ ถนน แถวๆโรงพักนะฮะ เข้ามาก็เจอเลย นี่ ไฟฟ้าครับร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมากินอะไร
สั่งตำไทยไข่เค็มไม่เผ็ดนะ
โอเค
สั่งตำอะไรไปบ้างอ่ะ
สั่งตำไทยไข่เค็มไม่เผ็ด
ปูม้ากินกันป่ะ
ก็ยังหมูยอ ปูม้าอะไรปูไม่ค่อยกินส้มตำ สั่งเลยมึงจะกินอะไรมึงสั่งเลยเออ
มึงสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย มึงก็สั่งแรมปูม้าแค่ตัวเดียวมึงก็กิน ครับผมก่อนที่เราจะ ไปโป่งน้ำร้อนนะครับเราก็เจอร้านกาแฟครับร้านอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้แต่งสวยครับ นี่ครับเราเข้ามาที่ร้านอะไรกัน ตกลงร้านนี้ชื่ออะไรครับ
ไปถามคนนั้นนะที่เคาน์เตอร์
ร้านชื่ออะไร
ร้านอะไร
ร้านกาแฟชื่ออะไร
ก็บอกว่าร้านอะไร
ใช่เหรอ
ร้านอะไร
ร้านอะไรเนี่ยร้านอะไร
ไปมึงไปถามเขาครับ
ร้านชื่ออะไร
ร้านชื่ออะไร
แล้วร้านอะไรอ่ะ
ก็ร้านอะไรไง
อ๋อร้านอะไรใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค
มึงถามคนจริง
หน้าพี่คุ้นมากเลยอ่ะ
ครับ
คุ้นมากมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ
ร้องเพลงไหนร้องเพลงพี่โอ๊ตฟังหน่อย
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
พี่โอ๊ตปราโมทย์
ร้านอะไรครับ
มันกลับหัว
ระหว่างทางไปพระธาตุ ร้านขาวเด่นเป็นสง่านะมีรถโฟล์กจอดอยู่หน้าร้านนะครับ ร้านอะไรอะไร คือ สังเกตได้ คือวิ่งมาเนี่ยแม่งอยู่ทางซ้ายอะ ร้านแม่งจะเป็นตัวแบบ question mark ตัวเบลเริ่ม อย่างนี้สั่งคาปูชิโน่เย็นไป เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกัน โอ้
พี่เขาบอกว่าแค่เอามาให้ชิมทำไมต้องถ่ายอะไรกันเรื่องมาก คนละชิ้นนะคะไม่ใช่ทั้งหมดนะ อ้าว เดี๋ยว
We Love the King อะไร คาเฟ่ TWM
นี่ก็อยู่ที่ร้านอะไรครับ
ก็ร้านอะไรอ่ะ
ร้านอะไร
ร้านอะไรนะ
ร้านอะไรอะไร
ร้านคืออะไรร้านชื่ออะไร
ใช่ครับ
นี่ฮะตอนนี้นะฮะ Travel with me ก็มาอยู่ที่ โป่งน้ำร้อนท่าปายแล้วนะฮะก็ใช้ระยะเวลาในการเดินเท้านะครับ เข้าไปนะฮะ300 เมตรครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันได้เลยครับผม โอเคโป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับผมซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับสามารถที่จะนั่งแช่ได้อาบได้แล้วก็เล่นได้ด้วยนะฮะนอกจากนี้นะครับทางด้านบนสุดนะครับยังจะเป็นบ่อต้มไข่ครับ ทางด้านนี้เลยแพนไปเลยครับผมตรงนี้นะฮะจะมีที่ ขายไข่ไก่นะครับให้ซื้อด้วยนะฮะ ไปซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับท่านที่อยากจะกินไข่นะฮะ โอเค และอย่าลืม ซื้อแม็กกี้มาด้วยนะฮะ เพื่อที่จะต้มไข่พร้อมแล้วเราไปดูข้างในกันเลย ไป
มาเปลี่ยนลูกอ่ะปล่อยลูก
โคแล้วโคแล้ว
ขอบคุณนะคะ ไปเอาไข่ที่ลูกเป็ดมาใหม่ลูกนึงไปลูก ไปสิ
ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ได้ป่ะ ไม้มันสั้นไหม
แตกปะแตก
ได้ว่า ความร้อนมันขึ้นมา
ลาวา แถวนี้มีภูเขาไฟ
หลังจากที่เรามาที่โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับผมโอเคใช้ระยะ เวลาในการเดินทางนะครับประมาณ3 นาทีนะครับจากตรงนี้ฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สะพานประวัติศาสตร์ครับไปเลย ผมสวัสดีครับนะฮะตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านซ้ายของผมนะฮะจะเป็นสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายครับ และตรงนี้จะเป็นประวัติความเป็นมาของสะพานนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าครับผมไป ครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่วัดพระธาตุแม่เย็นแล้วนะฮะก็ก่อนที่จะขึ้นนะครับ เราต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะมีห้องน้ำอยู่ด้านนู้นไว้บริการนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าห้องน้ำนะครับ
เปิดน้ำให้หน่อย เปิดไม่ออก ทำครับ
แต่ตอนนี้เราเดินขึ้นครับ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะก็เหลืออีกครึ่งทางนะฮะ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงกินน้ำก่อน ไปต่อครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงแล้วนะครับผม ทางด้านนี้นะฮะจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ซึ่ง สวยสดงดงามมากฮะ ครับผมถัดจากนี้นะฮะ คือบันไดที่เรา ขึ้นมากันนะครับ ที่จะเห็นคนนั่งนะครับเขา นั่งรอชมพระอาทิตย์ตกนะฮะ ซึ่งจะตกจากมุมนี้ ซึ่งจะเป็นวิวที่ งดงามที่สุดนะฮะ นี่ครับพี่แวนใหญ่ครับ
เป็นไงบ้างคะเดินขึ้นมา
โอ้ โคตรเหนื่อยเลยครับ
ตอนนี้เราก็ รอระยะเวลา รอเวลาพระอาทิตย์ตกครับ จากมุมนี้คาดว่าน่าจะสวยนะ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ดูพระอาทิตย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อจากนี้ไปฮะ เราก็จะเดินทางเข้าที่พักนะครับ เพื่อไป ถนนคนเดินครับไปเราไปกันเลยดีกว่า ครับผมนะฮะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านน้องเบียร์กันนะครับ นะฮะร้านน้องเบียร์นะครับ จะเป็นร้านที่อยู่ตรงหัวมุมถนนคนเดินนะครับ ตรงข้ามกับป้ายปายหนาวนะฮะก็ตอนนี้ จะสังเกตได้ว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะถ้าเรามาช้าอีกนิดหน่อยก็คงไม่มีโต๊ะนั่งนะ คนเข้าเรื่อยๆจริงๆนะตอนนี้นะมาปายก็ต้องมาแวะนะกินร้านน้องเบียร์กันครับ ที่เราสั่งไปก็จะมี อะไรวะ ต้มยำปลาคัง หนึ่งหม้อมีข้าวซอยไก่3ที่ หมูสเต๊ะนะชุดใหญ่1ชุดโอเคนี่ครับร้านน้องเบียร์ครับ เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับหน้าตาเป็นยังไง เรียบร้อยครับร้านน้องเบียร์ ก็ อย่าลืมครับถ้าแวะมาครับก็เวียนมาร้านนี้ได้ครับ ยอด